สวัสดีครับผมรุต XR Design ครับ ก็ด่วนๆอีกตามเคยนะครับ เซต8แท่ง เตรียมไปประจำการที่อุดรนะครับ เซตนี้ก็เดี๋ยวลูกค้ามารับเองนะครับพรุ่งนี้ ก็ test ด่วนๆให้ก่อน เซต8แท่ง RGB Full Color นะครับ รางสูง 2 เมตร ไฟปิงปอง 30 มิล ชิปหลอดใหญ่ 5050 16 คู่ 30 ดวงต่อ 1 แท่งนะครับ กว้าง 15 เซนสูง 2 เมตร 8 แท่ง สายเมนยาว 10 เมตร 2 เส้นนะครับ แล้วก็เป็นสายพ่วง สายพ่วง สายพ่วงนะครับ ถ้าเป็นเวทีก็แยก 2 ฝั่ง ถ้าเป็นหนังกลางแปลงก็แยกได้นะครับ ก็ประมาณนี้ control ด้วย PA08 RGB Full Color นะครับ ไฟตรงนี้ถ้าเกิดมันแสบตาปิดได้นะครับ แต่ตัวนู้นยังทำงานอยู่นะครับ ปิดไฟหน้าแท่นเฉยๆนะครับ แท่นขนาด 2U นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค
ความบันเทิงขนาดแท้ ลูกพ่อแหล่ชัยภูมิ
ไฟมันค้างก็หรี่ลงนะครับ volume sensitive
กับทีมงานรถแห่ชอช้างมิวสิกร่วมกับบริษัทช้างออดิโอซิสเต็ม กลุ่มพลังเสียงไร้ขีดจำกัดลูกหลานเจ้าพ่อพระยาแล พี่น้องอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม สวัสดีจ้า
เดี๋ยวกดเปลี่ยนสีนะครับ กดเปลี่ยนสีดู
สำนักงานชอช้างมิวสิกชัยภูมิสำนักงานบ้านคลองเจ้าตำบลหนองนาแสงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรศัพท์ 0895822025 0816979259 ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณเครื่องดื่มคิวมิซีเครื่องดื่มขมิ้นผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันบอกไปไอออนเทนทานฟอร์เมอร์ร้านพีของชาวสาขาชัยภูมิดอกลำโพง
ก็ ขอบคุณเสียงเพลงจากชอช้างมิวสิกด้วยนะครับ ใช้ทำเป็น background
PR Audio และทางของพยานสาขาจัตุรัส
เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดนะครับ เมื่อกี้โหมดบาร์นะครับ เป็นโหมด dot dot หยดบาร์หยดน้ำนะครับ บาร์หยดน้ำขอโทษที เปลี่ยนสีหยดน้ำข้างบนนะครับ ที่เป็นสีแดง
ขอบคุณช่อง YouTube ชอช้างมิวสิกออฟฟิเชียลอีสาน HD Live และบันทึกการถ่ายทำวันนี้ครับ กับทีมงานทีสตูดิโอโปรดักชั่น
โอเค เปลี่ยนโหมดนะครับ dot หยดน้ วิ่งลง บาร์หยดน้ำวิ่งลงนะครับ ดอทหยดน้ำวิ่งลงวิ่งเข้ากลางแบบบาร์
ร่วมสร้างสรรค์ความบันเทิงในช่วงนี้
วิ่งเข้ากลางแบบดอท วิ่งเข้ากลางแบบบาร์หยดน้ำนะครับ วิ่งเข้ากลางดอทหยดน้ำ
เอายาวพี่น้องยาว
วิ่งออกแบบบาร์ วิ่งออกแบบดอท
สร้างมาแล้วสร้างมาแล้ว โอ้ย เสียงสร้างเนี่ย สวัสดีพี่น้องสารคามสู่สุคนนะคะ อยู่กับพวกเราอย่างเป็นทางการนะคะกับพวกเราทีมงานชาวช้างมิวสิกชัยภูมิ
โอเคครับโอเคประมาณนี้ชอบก็สอบถามทักแชทเข้ามานะช่วงนี้คิวค่อนข้างจะเยอะนะครับออกพรรษา RGB Full Color แฟนเพจ Facebook XR Design นะครับ YouTube Channel XR Design นะครับ แล้วก็ ไลน์นะครับก็เบอร์นี้นะครับ ใช้งานแบบไหนสอบถามกันมาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้พร้อมใช้งานนะครับเป็นเซตพร้อมใช้งาน
ยกแรกแหกมานค่ะสาต่อเป็นไล่พิษไล่เฮอาจารย์จอไอใจผู้ใดกะเอิญ
อันนี้เรียกว่าชุด 8 แท่งนะครับชุด 8 แท่ง RGB Full Color นะครับ control ด้วย PA08 นะครับ ใช้ถ้าจะใช้ 16 แท่งก็จะเป็น PA 16 นะครับ control ได้1ถึง16 แท่งนะครับ control คนละตัวนะครับ control หลักๆจะมี 2 ตัวนะครับ เป็น PA 08 กับ PA 16 นะครับ อันนี้ก็ 8 แท่งก็จริงๆเวทีก็ค่อนข้างจะเต็มนะครับ
เอาขอเสียงเจ้าภาพหน่อยค่ะ
ใช้เป็นหลอดปิงปองนะครับปิงปอง30 มิลนะครับ
สานต่อ กับลายคีย์บอร์ดเสียงน้องอ้อย
30 มิลก็3เซนนะครับ แบบชิปหลอดใหญ่นะครับชิปหลอด 5050นะครับ
เต่าสันหน่อย 100 มิลลิกรัม
มันจะสว่างกว่าตัวชิปหลอดเล็ก3528นะครับ
โอ้โห เชอะเชอะเชอะ
ก็ ถ้ายังไม่พอนะครับ ถ้ายังไม่พอมันมีหลอดใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นหลอด50มิลนะครับ สว่างกว่านี้นะครับ อยู่ที่งบนะครับ ก็รายละเอียดทักแชทมาคุยกัน ใครชอบสว่างจ้าๆนะครับ รถแห่ เล่นกลางวันนะครับ ชอบสว่างจ้าๆนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ก็กลางวันก็เห็นนะครับ แต่ถ้าใครชอบจ้าๆนะครับ มีงบก็จัดเป็นตัว50มิลได้นะครับ จัดให้ได้นะครับ รายละเอียดทักมาคุยกัน ชอบจ้าๆชอบสว่างน้อย ชอบสว่างมาก มีให้เลือกนะครับ มีงบเท่าไหร่ก็คุยกันนะครับ แฟนเพจ Facebook XR Design YouTube Channel XR Design นะครับ
ขอเสียง ผู้ที่บ่ย่าน แดดนะเร็ว
ก็ประมาณนี้ครับ ส่งงานเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะแพ็ครอไว้นิดหน่อย เดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับ ลูกนี้ไปประจำการที่อุดรนะครับ เซ็ต8แท่ง RGB Full Color ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีเพลงก็จะตัดไปออโต้นะครับ หรือใครอยากจะปิดเลยก็มันก็สามารถปิดได้นะครับไอ้นี้ให้มันมืดเลยก็ได้นะครับ กดไล่โหมดไปนะครับ มันจะมีโหมดปิดอยู่นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ